ยินดีต้อนรับสู่ Car Central ที่ซึ่งเรานำเสนอข้อมูลอัปเดตและข้อมูลเชิงลึกล่าสุดจากวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกรถกระบะรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่พูดถึงมากที่สุดรุ่นหนึ่ง นั่นคือ Isuzu Trump Savage 4x4 ปี 2026 ขุมพลังที่นิยามความแข็งแกร่งดีไซน์และสมรรถนะใหม่ในวงการรถกระบะยุคใหม่ Isuzu ยกระดับมาตรฐานความทนทานและความแข็งแกร่งสำหรับการขับขี่แบบออฟโรดมาหลายปี และ Trump Savage 4x4 ใหม่นี้พวกเขากำลังยกระดับรถไปอีกขั้น ด้วยการผสมผสานวิศวกรรมที่แข็งแกร่งเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย และรูปลักษณ์ใหม่ที่ดุดันออกแบบมาเพื่อพิชิตทุกสภาพถนน Isuzu Trump Savage 4x4 ปี 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดุดันและทรงพลัง สะดุดตาทันทีกระจังหน้าใหม่มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ ขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดบางเฉียบพร้อมเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่บ่งบอกถึงพลังและความโดดเด่น ฝากระโปรงหน้าออกแบบด้วยเส้นสายที่ลึกเพื่อเน้นย้ำความแข็งแกร่ง ขณะที่ซุ้มล้อที่กว้างขึ้นและช่วงล่างที่ยกสูงช่วยเสริมความพร้อมสำหรับการขับขี่แบบออฟโรด ดีไซน์ด้านท้ายยังคงเอกลักษณ์ของ Savage ไว้อย่างโดดเด่นเรียบง่าย แต่โดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดรูปตัว C ไฟเบรกดวงที่ยกสูงและประตูท้ายที่แข็งแรงทนทานพร้อมโลโก้อีซูซุระยะห่างจากพื้นรถเพิ่มขึ้น และระบบป้องกันใต้ท้องรถช่วยให้ Savage 4x4 สามารถรับมือกับสภาพถนนขรุขระโคลนหรือท่อไรได้อย่างสบาย ใต้ฝากระโปรงทรัม Savage 4x4 ปี 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 2.8 ลิตรเจเนเรชันล่าสุดของ Isuzu ซึ่งได้รับการปรับแต่งเพื่อประสิทธิภาพและแรงบิดสูงสุด มอบความสมดุลอันน่าตื่นเต้นระหว่างพละกำลังและการควบคุม ให้กำลังสูงสุด 210 แรงม้าและแรงบิดประมาณ 500 นิวตันเมตร เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการลากจูง บรรทุกและสำรวจเส้นทางออฟโรดจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ part-time พร้อมโหมดเลือกสภาพถนน รถกระบะคันนี้จึงสามารถปรับให้เข้ากับทุกสภาพการขับขี่ ไม่ว่าคุณจะขับขึ้นเนินสูงชันข้ามแม่น้ำหรือขับบนทางหลวง Savage 4x4 ก็มอบสมรรถนะที่นุ่มนวลและความมั่นใจในทุกโค้ง ระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเสถียรภาพและความสะดวกสบายที่ดีขึ้น Isuzu ได้ติดตั้งโช้คอัพสำหรับงานหนักและโครงแชสซีที่ปรับปรุงใหม่ให้กับ Savage เพื่อรับมือกับแรงกดบนทางออฟโรดที่รุนแรง พร้อมกับรักษาความสบายขณะขับขี่บนท้องถนน ระบบพวงมาลัยก็ได้รับการปรับปรุงเพื่อการตอบสนองที่ดีขึ้น มอบประสบการณ์ที่แม่นยำและควบคุมได้แม้ในสภาพถนนที่ท้าทาย ด้วยระบบป้องกันการลื่นไถลขั้นสูง ระบบช่วยลงทางลาดชัน และเฟืองท้ายแบบล็อกอิเล็กทรอนิกส์ รถกระบะคันนี้จึงถูกสร้างขึ้นเพื่อพิชิตทุกเส้นทางอย่างไม่ลดละ ภายในห้องโดยสาร Isuzu Trump Savage 4x4 ปี 2026 ก้าวไปอีกขั้นในด้านความหรูหราและเทคโนโลยี แผงหน้าปัดให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าที่เคย ด้วยวัสดุสัมผัสนุ่มตกแต่งด้วยโครเมียม และรูปแบบที่ใช้งานง่ายระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 12 นิ้วโดดเด่นเหนือคอนโซลกลางรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่แสดงข้อมูลรถยนต์แบบเรียลไทม์ขณะที่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและมีสไตล์ เบาะนั่งผลิตจากหนังคุณภาพสูงเย็บตะเข็บสีตัดกัน ทั้งเบาะนั่งคนขับและผู้โดยสารมาพร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อนเพื่อความสบายในทุกสภาพอากาศ ด้านความปลอดภัย Isuzu ได้ยกระดับความปลอดภัยด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง Advanced Driver Assist System Generation ล่าสุด Isuzu Trump 4x4 ปี 2026 มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบกล้อง 360 องศา เพื่อการจอดรถและการนำทางแบบออฟโรดที่